CLINIC at Home.
สวัสดีครับผมทีน่ากรครับ
สวัสดีค่ะ ผักหวานวรรณระวีค่ะ
พบกับเราทั้งสองคนได้ในรายการ Clinic at Home เนี่ยทำทุกครั้งก็ยังเขินทุกครั้งนะน้องผักนะนะครับสถานพยาบาลประจำบ้านบนทีวีที่บ้านคุณนะครับที่เราจะมาอัปเดตสาระความรู้
Clinic at Home ค่ะ
รวมไปถึงเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับวงการแพทย์ครับ
ใช่แล้วค่ะ และเราสองคนนะคะจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับโรคต่างๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสาเหตุของการเกิดโรคการป้องกันการรักษานะคะ
อืม
รวมถึงการดูแลร่างกายของตัวเองค่ะ เพื่อให้คุณนะคะ หลุดพ้นจากโรคภัยต่างๆ นั่นเอง
ใช่แล้วครับและคำถามต่างๆของคุณผู้ชมนะครับที่อยากจะรู้อยากจะทราบเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆส่งคำถามเข้ามาได้ครับที่รายการ Clinic at Home at hotmail dot com ทุกคำถามของคุณนะครับเราจะนำมาตอบออกอากาศในรายการด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ช่วงแรกเลยดีกว่านะคะ
อืม ครับ
กับ Health Update ข่าวสุขภาพประจำวันค่ะ
มาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับสำหรับข่าวนี้ครับก็ต้องบอกว่าเป็นสถาบันมะเร็งแห่งชาตินะครับก็ต้องขอปรบมือให้ก่อนเลย
อืมค่ะ ฮู้ทำไมเอ่ย
นะครับเพราะว่าเขามีการคิดค้นนะครับวิธีการตรวจหามะเร็งล่วงหน้าได้ถึงห้าถึงสิบ
อืม
ปี
จริงเหรอโห
ใช่นะครับเขาสามารถตรวจได้เลยนะครับว่าคุณนั้นมีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารมะเร็งลำไส้ใหญ่มะเร็งกระเพาะปัสสาวะมะเร็งเต้านมมะเร็งตับแล้วก็มะเร็งโพรงหลังจมูก
ค่ะ ค่ะ โอ
นะครับ
้
สำหรับเทคนิคดังกล่าวนี้นะครับเป็นผลจากความก้าวหน้าของเทคโนโลยีของอนุพันธุวิทยาและรหัสพันธุกรรม
ค่ะ
ที่ทำให้แพทย์ทราบว่ามียีนที่ทำหน้าที่ผลิตเอนไซม์ต้านการเกิดโรคมะเร็งนะครับ จี เอส ที เอ็ม หนึ่ง และสามารถทำนายความเสี่ยงของผู้ที่กำลังจะเป็นโรคมะเร็งนะครับในอนาคตได้ด้วยนี่นะฮะซึ่งก็ต้องบอกว่าผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งมีอัตราการขาดแคลนเอนไซม์
อืม
จี เอส ที เอ็ม หนึ่ง สูงกว่าคนปกติ สองถึงสาม เท่า
โห อย่างนี้ต่อไปโรคมะเร็งก็ไม่น่ากลัวอย่างที่เราคิดแล้วสิ
ไม่น่ากลัวนะครับใครที่ต้องบอกว่าอยากจะ check up นะครับสุขภาพร่างกายก็สามารถไปตรวจดูได้ไปตรวจเช็คได้ว่าเอ๊ะตัวเองเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นโรคมะเร็งหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
อืมไปตรวจกันได้นะฮะ
เอาล่ะค่ะ ทีนี้ช่วงหน้าค่ะสาวๆนะคะ ที่รักในเรื่องของความสวยความงามพลาดไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ
นะคะ เพราะว่าผักหวานค่ะมีสมุนไพรนะคะที่จะมาเสริมความงามเราอีกแล้ว
อือหือ อืม
คราวนี้ช่วงหน้านะคะ เราจะไปทำน้ำมันสมุนไพรเช็ดเครื่องสำอางกันกับช่วง Clinic Alternative ค่ะ
อ่ะอยากรู้อยากทราบเดี๋ยวกลับมาติดตามได้ในช่วงหน้าครับ
Clinic at Home.